ผิวหน้าในตอนนี้นะคะ ก็เหมาะกับการ test คอนซีลเลอร์มากเลยอะตามมาเป็นของ Doctor Pong เบอร์ ศูนย์สาม แพ็กเกจของเขาก็จะเป็นปากกาแบบนี้มากด นี่ ใหม่ๆเลยครับผม กดมาเยอะไปนิดนึงอะแต่ไม่เป็นไร ใต้ตาด้วยเลยไหม ปึ้ง ลงขนาดนี้ไม่ลงข้างหน้าไปเลยล่ะ มาเกลี่ยกันจ้า เดี๋ยวเริ่มจากใต้ตาก่อน โอเค เนื้อเกลี่ยง่ายไม่ได้แห้งเร็วจนเกินไปนะคะ ส่วนเฉดสีนะของเขาก็ยังคงมีความขาวกับผิวหนังนิดนึง แต่ว่ายังไม่ได้ถึงขั้นโดดลอยขนาดนั้นนะคะเพื่อความรวดเร็วเราทำแบบนี้ได้ไหม ขี้เกียจเกลี่ยทีละจุด แล้วก็ตอนที่สีเขาเซ็ตตัวไปอะไรเงี้ยมันมีความเข้มขึ้นมานิดนึงนะคะ ส่วนตรงไหนที่แบบว่ารอยสิวมันเล่นชัดมากๆอย่างตรงนี้เดี๋ยวขอบิวอีกสักรอบ ไกลมากคุณพี่ แล้วกล้องชัดมาก จากที่ลองครั้งแรกนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะชอบนะ คิดว่าน่าจะได้ใช้ต่อค่ะ